ผมไม่ทราบนะครับว่ามีหลายคนเนี่ยที่จับตามองอีเวนต์นี้หรือเปล่านะ กับอีเวนต์อย่าง Bloxy Award คุณผู้ชม อีเวนต์เนี้ยถือได้ว่าเป็นอีเวนต์ที่เรียกได้ว่ามีสีสันมาทุกปีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลายคนเนี่ยคือจับตามองกันมากเพราะเป็นอีเวนต์ที่อันสุดท้ายและของ Roblox ที่ยังไม่หายไปนะครับ คือ Egg Hunt ก็หายไปแล้ว Halloween Eve ก็หายไปแล้วเหลือแค่นี้อันเดียวอะที่ยังอยู่ได้นะคุณผู้ชมมันก็ไม่ตาย อีเวนต์ Bloxy Award ครับถ้าใครที่ไม่ทราบครับ มันคืออีเวนต์ประกาศรางวัลครับที่เรียกได้ว่าประกาศนะพวก map ดีเด่น คนสร้างดีเด่น คนสร้าง ยู จี ซี ดีเด่น พวกนี้ต่างๆมากมายอ่ะคือมีเยอะมาก การประกาศรางวัลเนี่ยมีหลายสาขานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากผลโหวตของคนดู ซึ่งคนดูหลายคนคนเล่นเกมหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าโหมีสิทธิ์ครับในการที่คุณเนี่ยจะเลือกได้ว่า คุณจะให้ใครชนะ ซึ่งหลายต่อหลายปีครับก็จะเรียกได้ว่ามีสีสันเฮฮามาก หลายคนเชียร์กันเต็มเลยว่าเฮ้ยเกมเนี้ยต้องชนะแน่นอนสุดท้ายแพ้ <laughs> ซึ่งไอ้ปัญหาเนี่ยมีทุกปีก็กับ Royale High กับ Adopt Me เนี่ยที่เรียกได้ว่าโอ้โหตีบ้านแตกสลายขาดอะสองปีที่แล้ว ที่เรียกได้ว่าแพ้นะครับ เกมมาแรงสองเกมเลยคือเกมอย่างอาร์เซนอลกับปิกกี้ <laughs> คู่นี้นี่คือตีกันทั้งวันทั้งคืนนะเพราะว่าไม่พอใจกับผลรางวัลบ่อยมาก ซึ่งปีเนี้ยจริงๆเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย คือมันควรจะมีโหวตนะครับคุณผู้ชมโหวต Bloxy Award มา แต่ว่ากลายเป็นว่าไม่มี คือปีที่แล้วเนี่ยมีนะครับ คือปีเนี้ยเหมือนจะ delay นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่บางคนลือว่า cancel อ้าวทำไมถึงมีลือว่า cancel คือถ้าใครคนทราบดีครับ คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่อีเวนต์เนี่ยมาถี่มาก เป็นอีเวนต์พวกจัดสปอนเซอร์ต่างๆอย่างเช่น Brit Award ที่ก็เป็นการประกาศรางวัลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นของดนตรี ซึ่งหลายคนก็ได้ว่าติดตามกันมาเยอะมาก แล้วก็เห็นว่าจะมีการประกาศรางวัล แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยของ PinkPantheress ซึ่งโคตรห่วยแตก <laughs> ห้า นาทีอะน้อยมากคือเป็นคอนเสิร์ตที่สั้นสุดแล้ว ถ้าเทียบกับเดวิดกัตตานี่เคยคนละเรื่องเลย อันนี้ไม่ขอบ่นมากนะครับ ตอนแรกกะจะทำรีวิวอยู่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ได้ save ไว้ <laughs> ไม่ได้ save ฉากของ PinkPantheress ไว้ แต่ว่าถ้าพูดได้ก็อาจจะพูดนะครับ ถ้าไม่มีคลิปจะจริงๆในสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะพูด <laughs> เออเพราะมันน่าพูดมากเลยคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่โอ้โหโคตรสั้นเลยแล้วก็ห่วยแตกมาก คือรวมถึงอีเวนต์อย่างอโรโยคะแมคลาเรนแล้วก็ เอ็น เอฟ แอล Tycoon ครับที่เรียกได้ว่าทุกอันเนี่ยโปรโมทใหญ่หมดเลย ของแมคลาเรนนี่คือเป็นรถของ Formula วันใช่ไหมของ เอ็น เอฟ แอล เนี่ยเป็นด้านของ Super Bowl แล้วก็อโรโยคะนี่คือโยคะเฉยไม่มีอะไรมาก แต่ส่วนใหญ่ก็ใหญ่นะครับ คือ เอ็น เอฟ แอล ใหญ่สุดนะมั้งที่เป็น Super Bowl เนี่ย เพราะว่าหลายคนนะครับจะชื่นชอบมาก เป็นเหมือนอเมริกันฟุตบอลน่ะ คือประกาศอีเวนต์ยิ่งใหญ่มากนะครับ โปรโมทเต็มที่เลยกับอีเวนต์นี้จนทำให้ด้านของ Bloxy Award ครับเหมือนจะไม่มีที่ยืน จนต้องโดนเลื่อนไป แต่บางคนก็อ้างว่ายกเลิก เพราะถ้าใครติดตามครับทางด้านของบล็อกล่าสุดอะของสรุปผลในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะคุณผู้ชม มันมีสถิติบางข้อนะครับที่เหมือนว่าไม่ควรใส่มา เพราะใส่ในตอน Bloxy Award ก็ได้ แต่ไม่ได้ใส่ครับ คือด้านของพวกสถิติเกมคนเล่นเยอะ หรือสถิติประเทศที่เล่นเยอะพวกนี้หรือเกมที่มาแรงครับในแต่ละเพศนะคุณผู้ชมที่เราโห มันเป็นการ spoil Bloxy Award ชัดๆเลยอะคุณผู้ชม แล้วก็ดูไม่น่าจะใช่อะที่มันจะเป็นทางด้านของ Bloxy Award จะมาใส่เรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนพวกเขาเนี่ยจะจงใจครับบอกว่าอีเวนต์ปีนี้ไม่มีนะเลยประกาศผลเลยดื้อ ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนลือกันเยอะมาก อีกส่วนหนึ่งเลยคือ Bloxy Award ครับปีนี้ ไม่มีอะไรที่ผมมาเลยหรือพวกแบบว่า spoil อีเวนต์มาเนี่ยไม่มีอะไรสักอย่าง คือเงียบมากจริงเงียบแบบป่าช้า คืออยากจะคิดส่วนหนึ่งว่าเอ้ยอาจจะช้าเพราะว่าทำพวกแอนิเมชันหรือเปล่าเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะ เขาทำเป็นแบบว่าขับเลยนะครับเครื่องบินเลยมีดูจอผสมด้วยซึ่งมันทำนานมากถ้าคุณจะทำจริงๆนะคุณผู้ชมอีกทั้งปีไหนวะสองพันยี่สิบอ่ะ มันมาช่วงมีนาคมนะครับไม่ได้มากุมภาพันธ์ตอนนั้นนี่คือไม่มีโหวตเลยนะคุณผู้ชมตอนช่วงมีนาคม คือ Bloxy Award ในช่วงปีสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือคนละขั้วนะคุณผู้ชมคือสองปีเนี้ยคือปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นแนวแอนิเมชันใช่ไหมแต่ว่าไม่มีการโหวตครับไม่มีการแบบว่านั่งเดินชมแบบ Metaverse แต่ในกรณีของปีที่แล้วเนี่ยจะมีดูจอผสมกับพวกดูแบบฉากต่างๆดูคอนเสิร์ตต่างๆแอนิเมชันต่างๆแล้วก็ด้านของพวกโหวตก็มีนะครับ คือต้องพูดอย่างหนึ่งว่ามันไม่เหมือนกับทุกปีนะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงประมาณสักปีสองพันสิบเก้าอ่ะ แตกต่างทุกปีเปลี่ยนตลอดคอนเซปต์มันจะไม่มาไม่เหมือนเดิมแล้วบางทีอะครับจะทำนานมากหรือทำช้าทำเร็วก็ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์ของ map ถ้าในปีสองพันยี่สิบอะคือไวนะครับเพราะว่าทำคอนเสิร์ตมาเนี่ยเป็นแบบ pure ๆแล้วก็มีพวกแบบว่า ดูจอเฉยไอ้ที่นานเนี่ยคือจอแต่ในของปีที่แล้วเนี่ยคือนานหลายอย่างนะครับแต่ว่าปล่อยมาทันการนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นไปได้ครับว่าปีนี้อาจจะไม่มีโหวต เหมือนปีก่อนๆเพราะว่าคนเล่นเนี่ยมันเยอะหรือว่าก็ผลโหวตมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่มั้ง ส่วนหนึ่งเพราะว่า Adopt Me กับ Royal High แกก็ด่าบ่อยนะครับว่าทำไมคนโหวตมันถึงไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ <laughs> Adopt Me คนเล่นเยอะแต่คนโหวตแพ้พิกกี้อย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม เชื่อว่าน่าจะมามีนาคมถ้าเลยมีนาคมไปแล้วเนี่ย Bloxy Award ยังไม่มาเนี่ย น่าจะไม่มาแล้วมั้งอันนี้ผมคิดนะ ถ้ามีนาเมษาครับปีนี้ไม่มานะคือจบเลย Bloxy Award cancel แน่นอนรับประกัน เชื่อว่าน่าจะไม่ดีเลยจนถึงข้ามปีจนครึ่งปีหลังมั้งเชื่อเถอะ เพราะว่าส่วนใหญ่ครับครึ่งปีหลังเนี่ยจะมีพวกแบบว่า Metaverse Champion หรือ อาร์ บี Battle อีก คืออีเวนต์เนี่ยมันทับเยอะนะคุณผู้ชม อาร์ บี Battle เนี่ยยืนยันว่าอาจจะมาประมาณช่วงสัก พฤษภาคมถ้า Bloxy Award เนี่ยมาจากนั้นเนี่ยคือ น่าจะไม่ทันการนะครับเชื่อผมเถอะต้องมามีนาคมกับเมษายนถ้าไม่เลื่อนจริงๆนะแต่ถ้าเลื่อนครับหรือ cancel เนี่ยอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ เออ จริงๆอีเวนต์ปีนี้มันก็มีที่จับจองเยอะนะคุณผู้ชม คือเผลอๆเนี่ยจะเพราะว่าออสการ์หรือเปล่า คือคอนเซปต์ของ Bloxy Award เนี่ยกับออสการ์เนี่ยมันเหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าสองเนี้ยประกาศรางวัลเหมือนกันเปี๊ยบเลยแล้วก็ Bloxy Award เนี่ยครับประกาศรางวัลชนช่วงของออสการ์พอดี ถ้าจะไม่ผิดนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบว่า Roblox เนี่ยแกจะมีแผนใหญ่นะหรือเปล่านะครับที่จะหยิบออสการ์เนี่ย มาใส่ในอีเวนต์ ถ้าใส่อีเวนต์จริงเนี่ย Bloxy Award ครับอาจจะไม่มีที่ยืนนะครับเพราะว่าคอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ก๊อป คือมันเป็นคอนเซปต์รางวัลที่มันก๊อปออสการ์มาก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาได้ แต่ถ้าดูจากคอนเซปต์ในช่วง สอง ปีหลังมาเนี่ย เชื่อว่าน่าจะไม่โดน อาจจะทำได้อยู่แต่ ไม่มีเวลาทำก็ได้ เพราะว่าอีเวนต์เยอะ เยอะจริงช่วงนี้เยอะมาก เยอะจนได้ว่าโหคุณไม่มีเวลาที่จะใส่อีเวนต์นี้มาในอีเวนต์เราบอกอะคุณผู้ชม คิดสภาพดูว่า Bloxy Award มาครับห้าอีเวนต์ติด คือต้องเข้าใจส่วนหนึ่งว่าอีเวนต์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีจุดเด่นต่างกันอย่างเช่น แอโรโยคะแจกของฟรีเป็นหลัก เอ็น เอฟ แอล Tycoon แจกของฟรีเป็นหลัก ส่วนแมกกาเรนนะครับ ไม่มีแจกของฟรีก็จะมีขับรถ แต่ว่ามันก็ดีอยู่นะอีเวนต์นี้ดีมาก แล้วก็ด้านของ Brit Award ที่ก็เน้นทางด้านของเก็บของฟรีเหมือนกัน ซึ่งถ้ามันมี Bloxy Award มาแทรกเนี่ยคุณผู้ชมผมเชื่อว่า น่าจะเละตุ้มเป๊ะอาจจะวุ่นวายก็ได้ อันนี้ที่เขาคิดหรือเปล่านี่ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมคิดแบบนี้ ต้องลุ้นครับว่า Bloxy Award ปีนี้ จะมาไหมนะในช่วงของมีนาคมกับเมษายน ถ้าไม่มาเนี่ย ไม่น่ามาคุณผู้ชมในช่วงหลังจากนี้เพราะว่ามันจะไม่ว่าง <laughs> มันจะไม่ว่างเลยปลายปีก็มีต่างหากคืออีเวนต์มันเยอะนะ ช่วงนี้ก็บอกเยอะมากเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่ากดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เวนี้ครับ สวัสดีครับ